สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ ช่วงบ่ายๆแรงๆครับสิพา เอฟ ซี ไปตามแนวทางตัวเลขกับของปู่ห้าเก้าสี่ เป็นชุดคัดลางนะครับเพราะว่าปู่ว่า ได้คัดเรียบร้อยแล้วสำหรับชุดลางครับประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ปู่ก็เลยโทรมาบอกว่าให้มาเอาไปฝากตอน เอฟ ซี เด้อนะครับ เอา เอฟ ซี เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่ได้พลาดข่าวสาร เวลาทางช่องครับอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปติดตามตัวเลขแนวทางครับ ชุดคัดล่างปู่ห้าเก้าสี่พร้อมๆกันไปกราบนมัสการปู่น้ำกัด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ มื้อนี้มาตามชุดล่างค่ะปู่มาเอาตัวคัดเน้นค่ะมื้อนี้
ตัดเน้นเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้มันมีอยู่สองเจ็ดสุดเต็มมัน
อืม เอามาเบิ่งปู่สิคัดเน้นให้นะคะเนาะ
เฮ็ดแล้ว แปดสาม แปดเจ็ด แปดห้า
ปู่คัดให้เห็นแบบจะๆเลยนะคะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอามีแค่นี้ มันเป็นหลาย
บ่ต้องเอาหลายนะปู่โค้งสุดท้ายสิฮอดโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วันที่
อืม
ยี่สิบหกแล้วนะคะ เอฟ ซี
ล่าง
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะในคลิปนี้ มาเอาเลขล่างเพราะว่าเลขบนเขาได้ไปแล้วนะคะมื้อนี้มาเอาล่างน้ำปูนะคะ
อืม
มันบอกว่าปู
ฮะออกแต่คนเขียนบ่เป็นซื่อ
ทางหน่อยก็เลยตัวปูทางหน่อยทางหน่อยถ้าอะไรเขียนสิออกดี
อืมใช่ อืม
วิ่งแปดป่ะค่ะ
มีแปด แปดเม็ดเดียว
โอ้
ตรงไปหลายตัว
วิ่งแปดเม็ดเดียว
มีจับใบมีตัว คือหนึ่งสองเจ็ดแปด
ต่อต่องวดปูได้ให้เลขหลักสิบบ่คือค่ะให้ไปยืนบ่
บนบ่ล่างบ่
ล่าง
ล่างแปดตัวเดียวนี่แหละเพราะว่ามันมีมีแปดมีศูนย์มีสองที่ผู้ตัดออก
แม่น
ตัดสองกับศูนย์ออกให้เหลือแปดตัวเดียวคนโซน
อ๋อ หลักสิบล่างนะคะแปดศูนย์สอง
อืม แปดศูนย์
แต่ปูเอาแค่แปดเพราะว่ามันชนมันเด่น
เด่นแปด แปดหนึ่งแปดสาม แปดเจ็ดให้กันให้กันสองตัว
ก็คือซะมาแล้วง่ายแถบบัตร เอฟ ซี แป๊บเดียวบ่ต้องรอนะคะแล้วเลย
บ่ได้เฮ็ดยาก
<laughs> บ่ต้องรีรอนะคะ ปู่เขียนให้โหลดนะคะ กันสองคู่
กันสองคู่
เก้าเจ็ดกับสองเจ็ด
เข้าเจ็ดกับสองเจ็ด
เน้น
คู่จะมีแปดเจ็ด
แปดเจ็ดตัวเลขคือเลขแปดเจ็ดนี่บ่ค่อยออกมาได้ดิปู่
บ่ค่อยออกอยู่แต่ให้เน้น
แต่ว่าเป็นหยังปู่คือเน้นตัวนี้
เพราะว่าหลักหน่วยมันมันส้นเจ็ดไหม
หลักหน่วยชนเจ็ด
อืมเจ็ดกับหนึ่งแปดหนึ่งกับหนึ่งผมบ่ได้ค่อยออกดอกโอ้ยเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวให้ปู่เบิ่งให้ก่อนนะคะเนาะว่าปู่คัดออกจากชุดเต็มให้เพราะว่าชุดเต็มเขาได้ไปต้องวดแล้วนะคะ
หน่วยสามหนึ่งหกเจ็ดห้าแปดห้าก็ใครออกก็มันเป็นแปดเป็นสามนี่แหละนี่
ปูแปดสามก็โดนแล้วเด้ค่ะปู่บอก
นี่แหละ
ให้สองคู่ดีบ่คะ
สองคู่นี่แหละแปด
อ่ะปู่ให้สองคู่นะคะ ตัวเน้นนะคะเนาะ
เพราะว่าตัวมันมันมันทนกับวิ่งมันก็ว่าสามนี่นะพอเห็นไว้มันกันเป็นเป็นตีที่สามสามสองมันถูกตัดออกแล้ว
อืมก็เลยได้มาเป็นตัวรองคือสองเกต
ตัวร่อง แต่สูตรหนึ่งมันดับดิหน่วยแต่ว่าให้ผู้ว่ามันมันหนามากกว่าสูตร
สามบ่ค่ะ ดับหลักหน่วยบ่
สาม อืมพอทุกมันก็มีมาให้แล้วเด้แปดกับหานี่ถ้าบ่มาก็มาซื้อตัวเดียว
อืม ตัวอีกศูนย์หนึ่งนะมันดับหลักหน่วย
มันดับ อืมมันดับบ่อยู่นะ
อืมปูยามมันดับบ่อยู่มันมันมาถือว่ามาแห้งอยู่บ่ค่ะ
มันมามาแห้งนะ
อืมค่ะ
สามกับห้า
สามกับห้าสามกับห้านี่มามามาติดรางแห้ง
แทบส่วน มาที่ล่างมาส่วนกันแต่ว่าตัวเด่นของมันเจ็ดสามศูนย์นี่เป็นแต่แปดเจ็ดบ่ใครออกเด้แต่มันคูณมาเจ็ด
อืม ค่ะ
สูตรนี้เป็นมาเป็นหลักหน่วยสามสูตรหนึ่งมันดับก็เลยใหญ่แปดเจ็ดกับแปดสามไปกันมันมันมาแล้วนี่ศูนย์นี่ก็มาในหน่วยกับเจ็ดหลักสิบมาเจ็ดกับแปดสูตรนี้มาหาก็มาหาทีนี้มาหามันก็เลยมาวนอยู่ในนี่นะก็จะบ่หลายตัวบ่เลยบ่หลายตัว
อืมก็เลยได้บ่หลายตัว
เมื่อบ่หลายตัวนี่สนั่นนะ
บ่ฝันเลยติปูงวด
บ่ บ่ฝันหยังเลย
บ่มีว่าฝันดีเลย
บ่บ่ฝันบ่ฝันก็ที่เขามันเขาแล้วดอกแต่ว่านี่นะเลขตัวมันหนามากตัวหนึ่งเก้าเจ็ดนี่นี่คันนี้จากสูตรอันที่เฮ็ดไว้นี้แปดมันสิลอยมาทั้งทีแหละ
อืม อืม
มันสิลอยเป็นอันตัวเก้าเจ็ดสองเจ็ดนี่แหละเพราะว่าเลขเจ็ดมันพฤหัสมันเลขมาแห้งนะจะได้เทียนมามีเลขประจำวันมันเลขประจำปีมันนะ
โอ้เลยประจำปีได้แล้วเนาะ
อืม
อ่า ปู่ลงให้ถ้าเราเห็นแต่ตองวด ปู่เอาให้แล้วผู้ใดแคปไปไปเบิ่งก็ได้
มันมีอยู่นี่
แต่ว่ามีมีอยู่ในนี่ก็คือ
ส่วนมากมันเข้าบนนะนะเลขประจำปี
อืม
เลขภายในปีหกหกเลขซุ่มสวนปูให้
ค่ะ
ล่างมันสิบ่ใครเข้าไปได้นะมันจะเป็นทั้งบนเพราะบนมันคือแหละเพราะมันมีวิ่งหนึ่งให้ตัวเดียวนะมันจะมีอะไรนี่บนนะ
อืม บน อืม
แต่ว่าล่างมันนั่นบ่มีในอันนี้ดอกแต่ว่ามันแห่งมันในสูตรอันนั้นมันมีนะ
ค่ะปู่
บ่หลายโตดอกคันมันหนีจากนี่ผู้ก็คิดว่าที่มามาตัวพี่นั่นแหละเลข
มีจากตัวใดปู่
หนีจากกันหลักแปดหลักสิบนี่ผู้ว่าสิรวยมาใส่เก้าเจ็ดกับสองเจ็ดมันบ่เป็นในสูตรนะครับผิดสูตรมันผิด
อืมอ่าถ้าถ้าแปดบ่มา
กันไว้สิ อืม
ก็สิมาเป็นเก้าเจ็ดกับสองเจ็ดทันทีเลย
สองเจ็ด สองเจ็ดนั่นแหละ
อืม เอาก็บ่ถือว่าหลายคู่ถ้าซื้อมันก็สิเป็นเลขแค่หกคู่นะคะ เอฟซี
ตามธรรมดาคันผู้สิเอาพวกตัวเดียวนี่แต่แปดเจ็ด
คันแม่นให้ปู่ซื้อ
เออ
ปู่สิซื้อแปดเจ็ดตัวเดียว
แปดเจ็ดตัวเดียวแต่ว่าเลขแปดเจ็ดบ่ใครมาเด้แต่ว่า
แม่นค่ะก็แต่ว่าหนูว่าอยู่นี่
บ่ใครมาแต่ว่ามันมาเอาตามสูตรมันนะ
โอ้เอาตามสูตรงวดงวดงวดนี้บ่บ่บ่ฝืนสูตร
มันมาตามสูตรมันมาสูตรเออ บ่พลาดอะไรก็สิเอาจั่งซั้นสิ
อ๋อ
บ่มักก็สิได้เอา
บ่มักก็สิได้เอาเอามักบ่มักก็ต้องซื้อแล้วนะคะ
อืม อืม
เอฟ ซี ในวินาทีนี้เพราะว่า อ่าหลักหน่วยเจ็ดน่ะมันชนกันหลายสูตรนะคะ
นั่นล่ะ
คือว่าเป็นตัวเด่นเลย
ตามธรรมดามันสิวิ่งตัวเดียว
แล้วมา ค่ะ แล้วแล้วมาหลักสิบแปดนี่ก็ชนอยู่สองสูตรปูว่าก็เลยฟันใส่แปดเจ็ดเลยบ่ฝืนสูตรงวดนี้นะคะ
เพราะว่าเลขเลขประจำวันก็มีหนึ่งสี่เจ็ดนี่นะเพราะว่ามันหลายอืมมันหนึ่ง
เอาตามสูตร อ๋อเลขประจำวันหนึ่งสี่เจ็ดออกวันพฤหัสเนาะค่ะแม่นบ่ค่ะ
พฤหัส แปดหนึ่งเนี่ยมาเนี่ยแต่บ่มักว่าเนาะตัวพี่ก็เลยลงให้ในในแต่สูตรในในสูตรมันมีไว้ในสูตรแต่ผู้เรียกผู้มักก็ซื้อมันก็มาซ้ำๆกันนะพอตัดแล้วมันเหลือสี่คู่นี่
อืม โอ้ตัดแล้วเหลือแค่สี่คู่นี่
เหลือสี่คู่นี่
ก็คือซื้อได้ได้สี่คู่นี่
คือในสี่คู่นี่แต่กี้มันมีแปดสี่แปดสองแปดยังมีหมดนั่นล่ะไล่หลักแปด
อืมแปดสองก็มีแปดสี่ก็มี
อืมแปดเก้าก็มี
ปูตัดถิ่ม
เพราะว่าเลขหลักหน่วยผู้มันเป็นเลขเลขขี้หมดน่ะนะ
อืม
ที่บ่เอามีแต่แปดเก้าเพิ่นที่บ่ลงให้
อ
เพิ่นก็ลงให้หมดืแล้วนี่แปด
ม แปดเก้าตัวหนึ่งบ่ได้ลง
อืม บ่ลงบ่ลงแปดเก้าตัวนี้
คือหลักหน่วยนี่ได้เป็นเลขคี่
เป็นเลขขี้นะเพราะว่า
อืม
ผู้ยิ่งหลักแปดเป็นหลักสิบแล้วหันแปดมาเป็นเลขขี้ปุ๊บมันก็ถือรถได้นี่นะ
อืม ค่ะ
ถึงผู้เลยค่าขี้มันต้องตัวนี้เก้าเจ็ดขี้ขี้นี่นี่ก็ขี้ก่อน
แต่ว่าเลขคี่คี่ก็ก็อยากมายากอยู่เนาะปู่เนาะ
อืมมายากก็เลย
ส่วนมากจะมาคู่กับคี่
เพราะว่าในศูนย์มาเป็นหลักสิบคู่หลักหน่วยขี้นะมันก็เลยมันได้หลักสิบเป็นแปดแล้วมันก็จะเป็นเท่านี้เนี่ยสี่ตัวตัวหนึ่งตัวเก้าแปดเจ็ดนี่แปดเก้านี่ก็ว่านออกยากเลยบ่ลงให้ซื่อ
ค่ะ แล้วแล้วทุกมื้อนี้ปู่ได้เฮ็ดสูตรเลขคู่คี่คือเก่าบ่คะปู่
เฮ็ดอยู่ดิล่ะ
เฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ
เฮ็ด ก็ยังว่ามันมาเป็น
ก็ยังเข้าดีคือเก่าบ่ปู่สูตรคู่คี่
เข้าน้องวัดกว่าก็ยังเข้าเด้
อ๋อ งวดนี้มาหยังปู่คู่คือขี่งวดนี้
หลักสิบคู่หลักหน่วยขี้นะ
อ๋อหลักสิบมาคู่นะคะ เอฟ ซี หลักหน่วยมาขี่นะคะ สูตรปู่ก็ยังเฮ็ดอยู่นะคะ แต่ว่าฉบับบ่ได้ลงให้หลาย
มึงเขียนให้ผู้เขาเจ้าอยากได้ซื้อมันมีอยู่สองตัวหลักสิบนั่นสิบ่เอา
สิบ
อืมหลักสิบนี่ ศูนย์กับสองนี่
ศูนย์กับสอง
ผู้ตัดออกแล้วเหลือแปดตัวเดียวน้อยศูนย์แปดสอง
อ๋อค่ะ
แต่ว่าสองตัวนี้ ผู้เอาออกทิม
ค่ะ
มันส้นตัวเดียวนี่แต่ตามดาหลักสิบมันสิบ่ใครผ่านมาสองตัวคืองวดก่อนมาหนึ่งเจ็ดเก้าผู้รักเอาเจ็ดตัวเดียว
อ๋อ
งวดก่อนก็เขาเข้าสูตรนี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้บ่เอาบ่เอาเก้านะ
ค่ะ
ก็เลยเอาเจ็ดเก้ามานี่ใส่มันได้ผู้เลยลงให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตัวเดียว
ค่ะ
ผู้มาเน้นเจ็ดตัวเดียว แต่กี้มันมันมาเจ็ดมันมาขี่มันมา เจ็ดเก้าหนึ่ง สูตรนี้สูตรนี้แหละ
ปูสูตรคู่ขี้นี่ปูใส่ทั้งบนทั้งล่างบ่หรือว่าใส่ตาราง
บ่สุดของไปของมัน
อ๋อ อันนี้เป็นของของล่างเนาะ
ของล่าง
อ่า หลักสิบมาคู่เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี
มาปู
หลักหน่วยมาคี่นะคะเนาะ ก็คือซื้อบ่ต้องกลับแล้วนะคะ
บ่ได้กลับนะคันมามาถือมันถือกันนะ
เฮาหาเลขคู่มานะคะ เลขคี่
คันสูตรผู้ขี่บ่ผิดก็มันก็สิต่ำโลดนะคันแปดมากกันตัวนี้เลย
อืม ค่ะ แต่ว่า
ถ้าวิจารณ์ไปแล้วคันแปดมันหนีรวยนี่มันก็มาทุกนี่มันก็จะมาเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามสินะกับศูนย์เก้าสินะที่พี่ดูไว้
อืม เอาเดี๋ยวเขียนสุดเต็มก่อนนะปู เขียนสุดเต็มไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะคะ มื้อนี้สิเขียนสุดเต็มให้เบิ่งนำเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ เอฟ ซี สิว่าอยากได้อีก
เอาแล้วปล่อยเขียนว่าเอาลักนี่ลักสิบตั้งผู้สิบอกตั้งตัวให้
เอาให้หนูเขียนบ่
เออผู้เขียนบ่นั่น
เอาค่ะ
ตั้งตั้งลักสิบขึ้นศูนย์ศูนย์สองแปด
ศูนย์ สอง
แปดลักสิบอ่า
แปด
ลักหน่วยหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งสาม
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด
เจ็ด
เก้า
อันนั้นล่ะ
อันนี้สิบ
สิบ
อันนี้หน่วย เดี๋ยวเอาก่อน ถ้าศูนย์มากก็สิเป็นศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้านั่นแหละ
ถ้าสองมาเนาะ ก็สิเป็น
สองมา
สองหนึ่งโอ้สองหนึ่งมาอยากเนาะปู สองสาม สองห้าอันนี้คือสิจับชุดเต็มให้เบิ่งเนาะ
สองห้าสองเจ็ดสอง
สองเจ็ด สองเก้า
สอง
ถ้าแปดมา แปดหนึ่ง แปดสาม
แปดห้า
แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้านะคะ
แปดเก้า นั่นล่ะที่ทำเลย
อ่ะ ผู้ใดมักเลือกเอาก็ได้นะคะลักซิบมักตัวใดก็คือมาจับใส่หลักหน่วยนะคะ มันจังบ่หลายตัวเนาะ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงคือดีดออกเนาะ
เท่านี้ แต่ผู้ คัดเลียดตัว
อ่ะค่ะ เอฟ ซี ชุดเต็มเป็นสิบห้าตัวป่ะคะปูชุดเต็ม
สิบห้าตัว
อืมชุดเต็มล่างเป็นสิบห้าคู่นะคะเนาะ แต่ว่า เอฟ ซี ก็เลือกเอานะคะ เพราะว่าหลักสิบมีศูนย์หนึ่งมีศูนย์สองแปดหลักหน่วยมีหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะคะ จับเองก็ได้นะคะ แต่ว่านี่ฉบับจับออกมาชุดเต็มให้เบิ่งซื่อๆนะคะเนาะเฮาก็เอาไปเป็นแนวทาง เอาไปตัดเองได้ ตัวใดบ่หนามากก็ตัดออกนะคะ หรือว่าสิเอาตัวที่ปูตัดให้ก็ได้นะคะเนาะ
ผู้ตัดแล้วเรียกแปดตัวเดียวนี่ หลักสิบ
อ๋อปูตัดแล้วของปูเหลือแปดตัวเดียวเว้าไปใส่ก็เหลือแปดตัวเดียวนะคะ
ตัวใด เพราะว่ามันมันเรียกแปดตัวเดียว
ค่ะ แต่ว่าฉบับนี้ลงลงให้ผู้ที่ว่าอยากได้ครบเซตเนาะจะได้บ่ถามหากัน นะคะ เอาโทษซ้ำหอนนะคะ เอฟ ซี ค่ะที่ขอลาไปก่อนเพราะว่า อีกเครื่องนึงฉบับนะคะ ดีดออกแล้วนะคะ เนาะโทรศัพท์หอนนะคะ ได้เปลี่ยนเครื่อง ทายให้ เอฟ ซี นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะคะ ปูนะคะ ที่แบ่งปันนะคะ แนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนะคะ สาธุค่ะ
เป็นแปดตัวเดียวนี่ละเรียนได้
เป็นแปดบ่ปู
แปดตัวเดียวนี่ละตามตัว
เฮ้ยบอกไปใส่กับบ่นี้จากแปดเด้อนี่
อืม พอมันที่ทีมมาเป็นนั้นมันสิบ่ใครหนีไปจากนี้ดอก
ค่ะ เอาค่ะ สาธุค่ะ